สบายดีพี่น้องครับ มื้อนี้วันอังคารที่ 20 เดือนกันยายน 2565 วันนี้มาที่ทำการอำเภอลำปลายมาศนะครับ มีนัดที่ที่ว่าการอำเภอลำปลายมาศ ตั้งแต่เช้าเลยเอาถึงเที่ยงประมาณนี้แหละครับ เหตุผลอะไรเดี๋ยวผมจะพามาดูตามไปดูเด้อ วันนี้เขา ทางพัฒนา ชุมชนเขามีตลาดนัด ทุกวันอังคารนะครับ ทุกวันอังคาร ที่นี่ลำปลายมาศทุกวันอังคาร มีของขายของอยู่ของกินจังซี่นะครับเป็นต้นว่าเสื้อผ้าเพิ่นจัดให้ ชุมชนชาวบ้านได้มาซื้อจับจ่ายซื้อขายกัน นี่ครับเสื้อผ้าหน้าแพรของใส่ของสอยเป็นผ้าพื้นบ้านพื้นเมืองแล้วก็ของ อยู่ในหัวไร่หน้าสวนเฮานี่แหละ โอ้ยมีแต่กล้วย มีแต่ของอยู่ของกินตัวนี้ต่อแม่สบายดีครับ โอ้ผมมาเยี่ยมมายามตลาดสันดอกเลยทำคลิปวิดีโอเนี่ยไว้ถ้าเบิ่ง ขายดีอยู่บ่ พอได้ติ ครับพอได้เนาะพอได้รวยรวยรวยนี่เจ้าของคนรวยด้วยนี่ครับนี่เห็น <laughs> นี่แต่คนรวยตัวนี้
สาธุสมพรปาก
ค้าขายของอยู่ของกินกินแล้วอิ่มใช่ไหมครับ <laughs> กินแล้วอร่อยด้วยเนี่ยโอ้ยหน่อย จะได้กินข้าวต้มมาว่าสัน <laughs> ห้องทอง อันนั้นมันหยังเนี่ย
อันนี้ข้าวหมากจ้า
โอ้ข้าวหมาก
ข้าวหวาน
ของฝากอีสานเนี่ยข้าวหวานข้าวหมากแปรสภาพจากข้าวธรรมดาเป็นข้าว อร่อย <laughs> โอ้มีหลากมีหลายอันนี้ข้าวอันนี้หมากเนาะนี่เนาะ
จ้า อันนี้หมากผู้เฒ่าเคี่ยวหมาก
ผู้เฒ่าเคี่ยวหมากอยู่ใกล้กันดีแท้ๆมีทั้งบักบวบบักฮุงมีทั้งไข่เป็ดไข่ไก่นะครับไข่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย พี่น้องสนใจนะครับได้อาทิตย์หน้าวันอังคารหน้านี่อันนี้มานี่ผมมาเสิร์ฟเบิ่งซื่อๆ อังคารหน้านี่ มีหลากหลายอยู่
อันนี้เข่าอันนี้เข่าอันนี้หมาก
<laughs> ผมมาแต่ พุทธวงศ์ครับกลุ่มเกษตรนิเวศวิทยาจากบ้าน
มาลองอันข้าวหวานไปชิมเด้อ
พุทธวงศ์ ได้หยังกินแม่ แม่บุญมากนะโอ้ขอให้ขายดีๆได้แม่นี่แซ่บเด้เนี่ยเนาะได้ยินตาข่าวแม่บุญมากแม่
ซิมเลยค่ะ
โอ้ผมบ่ถนัดแม่
มีเขาพอ
หอมอยู่ถือกินหอมอยู่มีต้นบักหมากบักพร้าว
ผักบ้านๆเฮา
อันนี้กินเนี่ยมันหยังผักหยังนี่
ผักกะโตวา
ผักโหบเห็บที่เขาว่านี่บ่
บ่แม่น
ตั้งละเอียดนี่ผักโหบเห็บเด้นี่
แม่น
ครับ
บ้านเฮาเอิ้นกะโตวา
กระตัวว่า
นี่
แม่นเออผักโหบเห็บกินกับตำบักกินกับป่นพริกกะแซ่บ
ตำบักหุ่งกะแซ่บ แม่นกินกับอันหนึ่งปลาจะแซ่บคือผักสลัดเนี่ย
โอ้ ของแซ่บอีสานนี่คนบ่ค่อยฮู้ไปฮู้แต่ของในห้างโลตัสโลเติร์ดไปพุ่นเนาะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยอันเสาร์หน้าอาทิตย์เอ้ยวันอังคาร วันอังคารหน้าครับมื้อนี้มาเสิร์ฟเบิ่งก่อนตลาดของหลายๆของหลายๆเป็นตาแซ่บตานัวพุ่นน่ะของทำสดๆทำจากไร่จากบ้านจากโรงงานที่บ้านเลย
อันนี้ขนมสั้นค่ะ
ขนมชั้น ครับผมโอ้ยนี่สดๆเลยครับแกะกล่องเลยเนี่ย แม่ค้ามาขายเองราคาถูกๆนะครับ แซ่บด้วยอร่อยด้วยถูกใจถูกใจไม่เอาสตางค์แถมให้ ชิมได้เลยนะครับ
มาแบบ
เอามาฟังทักสายบัดนี้แม่นหยังน้อยนี่นี่มีกองเข่ามีกระติบเข่ามีน้ำมัน
น้ำยาล้างจาน
โอ้น้ำยาล้างจานด้วยโอ้ยผู้ข่าวว่าเคยอยู่ในครัว
บ้านไปในครัวกับแม่มาทอดใส่กันก็ไข่พุ่นล่ะ
นั่นแล้วนั่นหลงเลยแล้วเนี่ยแซ่บคักปานหยัง เอาอวยอวยอวย ขนมข้าวต้มบักส้มบักแสวครับผมโอ้ยมาเยี่ยมมายามแม่ค้าแม่ขาย
มาซอยอุดหนุนด้วยค่ะ
ครับครับเดี๋ยวให้ถ่ายวิดีโอซะก่อนมื้อนี้
อุดหนุนด้วยค่ะมันมีขนมกล้วยขนมมันม่วงขนมฟักทองค่ะ
ครับ
แล้วก็ผักพื้นบ้าน